บัตรในเพจบอกแม่แม่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา
เอาแม่อะไร
จอดมีที่จอด
ใช่
เขาเขียนห้ามจอด
เธอทำอะไรเขาเห็นหมดแล้วล่ะ
บอกอันนี้ก็ใครก็ตัวสนามทะเลอยู่
ให้ก็ตดใส่หมูถึงรถตู้อยู่
จนคมคอ
แม่ว่าอายุแม่ได้กินแล้ววันนี้แม่ว่าสิทักแม่เก่งใจคนขับรถยุกิแม่สู
เนี่ย
เป็นเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยอะ
ซับ ซับซับเบาๆสักกะบ่อยากถามนะว่าไผตดน้อยสักกะเหม็นแล้วสักกะโอ๊ย
หรือไม่ก็ตรงนั้นไหมอ่ะ
ลุกขึ้นมาเนี่ยก็แล้วกะโอ๊ยสักกะเลยโจกแม่จะได้กระเป๋ามันใส่ดังนะไป
อ่า แล้วแต่
แม่ได้กินแล้วแม่รู้แล้วแม่ว่าปาก
พี่เนทกับพี่ยกได้กินมา
ไม่ได้
ไม่
แม่ได้กินแม่รู้แล้ว
หนูกับพี่ซันก็แม่สู้เต็มที่
มันมีคนเดียวนะที่ประมาณนี้
บอกคิดว่าตั้งใจมาว่านี่คือแบบการสูดเราเล่นเอาวีอยู่นะแม่
โอเค
ที่สูดเอาไอ้ซานุบ่เคยเป็นจังซี่จักเทียเด้อ
เป็นไร
บอขันตั้งใจ
บ่เคยเป็นจักเทียเท่ากับ
บอขันตั้งใจกับสิบอกคำว่าซุปมั้งสินะแต่อันนี้
แม่มันว่าแม่รถจะขวางเมื่อวานเนี่ย
เออกระดาษละ
มัน เป็นอันคนขับรถนั่นรถตีมาฮับ
เจ้าของ มัน เลยกันช้ำ
ก็เลยอยากอายเพื่อนก็เลยประกล้าศปาก ตาอยู่ถ่ายรูปกับนางเงือกเลยลูกสวยๆแม่แม่บอกไปถ่ายรูปกับนางเงือกนัว
อยากกินผลไม้จังเลย
เกี้ย แม่แม่บอกไปถ่ายรูปกับนางเงือก
โอเค
เอาข้าตาหัวอยู่
หัวพ่อใจว่าเจะของตัวในหมูดม
อย่าหมด
ไป
มีจนขมคอจนเลยเอาเม็ดมาใส่
ไปเรา สวัสดีค่ะเดี๋ยว มาเที่ยวแล้วพาแม่แม่มา ดูบรรยากาศ โอ๊ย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 
เอาพี่แค่สั่นข้ามเดียวสั่นๆนะก็เลยใจความมาก
โอ๊ย โยก ไป
ผมว่า
เอาก็เป็นเอือดอาดหนหวยกันใครอยู่อยากจะเสีย
ลงมาเลยลูก
โอ๊ย
เป็นที่สุดที่เดียวเนี่ย
แมน ไปไหนคะแม่อุ้มเรามาเที่ยว หาดสมิลาค่ะ
อุ้ยเรือฟอง
แดดมากอ่ะร้อนจังยุกีระวังรถได้รถหันแล้ว
เอาไปครับอันกระเป๋าอันนั้น กระเป๋าเดินทางฝากเป็นเซลล์
อหย่างละ ไปถ่ายนางเงือกครับไปดูนางเงือกเดี๋ยวพายุกิไปดูนางเงือก
นี่ไงแม่
<laughs> แล้ววันนี้เดี๋ยวไปไกลๆเราจะเห็นเกาะหนูเกาะแมวใช่ไหมตรงนี้
อันนี้แอเรียลหรือเลเอียว
ใช่ไหม ที่เรา จะเห็นเกาะหนูเกาะแมวด้วย
แอลเบี้ยวเลยแอลเบี้ยว
ไม่ใช่แอเรียลเหรอคะ
แอบยองไหนก็
มี วันนี้มีแนนคนเดียวที่คอนเซปต์ตรงกับมาเที่ยวทะเลยูกิเหมือนไปเที่ยวภูเขาเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ก็เหมือนเที่ยวผับ อันนี้ว่ามันขึ้นห้าน เอาชุดนักร้องมาใส่
ก็ไม่ได้เอากระเป๋าเสือบ
<laughs> เหมือนขึ้นเวทีตลอดเวลาค่ะ
กางเกงในเอามาตัวเดียวเอง
อันนี้เหมือนไปเที่ยวเมืองนอกเนาะ
ไม่ใส่กางเกงในมา
อ๋อ
กางเกงในซ้ำตัวเมื่อวานลอง
ปีนทางเหรอบ่ ปีนทางบ่
หยอก หยอกแปลว่า
ของ จริง <laughs> เอาแป้งห้วยนะเด้อว่ารีตัวลูกไส้อยู่นะสุด ในปีนทางส่งให้ ไหน มันใส่ได้เหรอเขาในหาดนี้เขาไม่ให้ใส่ชุดว่ายน้ำ แล้วลูกสาวมูเจ้าอยากได้ชุดว่ายน้ำไทยไม่ได้อยากว่ายได้ไปใส่ไปซื้อชุดว่ายน้ำมาใส่ถ่ายรูปแล้วก็เอาแบบก็เก็บไว้เห็นไหม ชุดไม่ตรงคอนเซปต์ค่ะเหมือนไปเที่ยวภูเขาวันเนี้ยยูกิ
เสื้อตรงกลางที่ห้อง
ได้อยู่ก็ซื้ออะไรก็ได้เราจะถ่ายธีมสงกรานต์ด้วยนะ ผู้ใดสิไล่สูตรให้แม่บาทนี่ ฉัน
นั่งก่อนไหมคะนั่งก่อนนะคะนั่งชายเลขข้างหลัง
ค่ะ
เอาเสียกับเอาใส่
อันนี้เป็นผ้ามัดย้อม
นั่นละ เป็นไร
เอาจังซี่ตีกี่มันบ่นั่น
วันนี้ที่ใส่ทายมานี่ไหม
ได้อยู่เอาใส่เอาแค่ใส่ถ่ายได้แหละ
ด้านในก็มีนะคะเลือกดูก่อนได้ค่ะ
ดูก่อนก็ได้เด็กเกียย่างก่อน น้อง เดินก่อนค่ะเดินก่อน เดินดูก่อนเดินดูก่อน เห็นก็อยากได้รถลูกสาวข่อยมากมากันผ่าแนวอันออกชายทะเลอย่างเสีย แล้วก็แนวตักซุ้งตักไส้ซื้อไปเต็มห้องอยู่ ยายอุ้มตื่นเต้นกว่าลูกอีกมวนน้ำเด็กหน่อยค่ะมวนข่อยมวนตะหมู่บ้านเนี่ย
ข้างใน
ของเด็ก
แตก
ฮะ
ไม่บังเกือบแตกกัน
เราต้องมีรองเท้าแตะแล้วใช่ไหม แมน เราต้องหารองเท้าแตะ อันนี้ได้อยู่แต่เธอไปถ่ายกันแดดไม่ได้นะ
ทำไม
จะดำ ต้องทากันแดดก่อนอันแม่อันซุ่มสุด พูดน่ะอันมัดย้อมทั้งในอ่ะเห็นปะพูดข้างในนู่นแต่ว่าหนูไม่ได้เอาเสื้อเกาะอกมา
มันก็สวยอะแม่
ไหน
นั่นไหนสายเดียวอะ
เออสายเดียวสีดำแต่ว่านางไม่ได้เอาเสื้อในเกาะอกมา
มันใส่ได้อยู่
เหรอ เออได้อยู่ใส่ เออนี่ได้อยู่
สวย
เออใส่เลยค่ะ
เอาอันนี้ค่ะ
พี่แนนเอาไหม
ไม่ค่ะแม่
เนาะ
ไม่คือปากเดียว
หาซื้อเกือบแตะ
ดีแม่
ใส่
ไม่ใช่เลย
ส้มหนัง ชัด
คอลเลคชันสงกรานต์
คอลเลคชันสงกรานต์เนี่ยนี่เอาสีสดใสแบบนี้แต่ว่ามันมีหลายตัวไหมคะมีตัวใหญ่ไหม
จะซื้อให้ทีมงานกี่ตัว
มีไม่กี่ตัวแล้วค่ะ
มันเหลือน้อยอ่ะลูกมันไม่ได้คอลเลคชันเดียว มาแล้วค่ะลูกสาวมูเจ้าจัดพอบอีกแล้ว เขาไปอยากพามันมาทะเลยังสิแหละ มันต้องผูกข้างหลัง
ถ้าเข้ากันไม่เนี้ยเขาก็คุณ
ได้
ลองก่อนได้ใส่
ดู
ชุดดูก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวลองได้
มีที่เปลี่ยน
ใส่ข้างในได้เลยค่ะ
ฉันไล่สดเด้อมันมีคนพาไปเปลี่ยน
ไอ้ซ่า
เนี่ยไอ้สัตว์พี่เนียนเราพาไปเปลี่ยนอ่ะพา ไปเปลี่ยนนะมันไม่เคยเห็นให้สตาร์ผู้หญิงเบิ้งให้แต่ผู้ชายเบิ่ง เปลี่ยนรองเท้าดีกว่าซื้อไหมเอาปะ
เอาครับ
ซื้อเลย ไม่อยากได้ แล้วให้คนขึ้นเครื่องไหนชัด ชัดให้เอาขึ้นเครื่องแบบใดวะ
ใส่กระเป๋ากันแล้ว ฝากพี่บังไหมไปกรุงเทพก็ได้
เป็นอะไรดีคะ
เออ แล้วให้เขาไปแบบลำบากให้เขาถือขึ้นเครื่องให้เราอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แกจะขับรถไปไง
เอาเหรอ
ได้ครับ เพราะชัดต้องใส่แบบนี้
เออนั่นแหละอะไรนะ
เนี่ยชัดต้องใส่แบบนี้
เนี่ย
ไม่หนูรู้ว่าเราต้องขึ้นเครื่อง
เออเราต้องขึ้นเครื่องนั่นแหละ
พี่แม่เอารถไปกรุงเทพใช่ไหม
เขาจะฝากเขาจะซื้อรองเท้าเสร็จแล้วเขาจะฝากรองเท้า อย่าไปฝากเลยให้พี่เขาใส่ต่อเลย
เออนั่นแหละ
เขาจะซื้อแบบเนี้ย
ซื้อรองเท้าเลย
เขาจะไปใส่เดินหาด คือมันต้องจัดพ็อปไงพวกนี้มันอยู่เฉยๆไม่ได้ ฝากแล้วได้อยู่ได้หรอยก ไม่เอาเหรอ แม่ก็ว่าอยู่มันจะลำบากว่ะ
หมวกแก๊ป100 เดียวจ้ะ
มากันนี่แท้วะบางคนมากันปะนี่ มูลี่หอย
มูลีหรือบูลีแม่
บูบี้หอย
บูลีบูบี
อยู่ที่บ้าน ติดเยอะนะเนี่ยอยากได้ ของฝากที่ ตอนนี้เขาเรียกหาดสมิลาใช่ไหมคะค่ะ ของฝากที่หาดสมิลา วีเสือ น่ารัก
แม่คือแม่แห้ง
นะ โอ้โห ยากพี่เนียนบ่เนี่ยยกเอาไปไว้รถเนี่ย
ได้ ฮะ เอาใส่ถุงไว้จะถือเอามั่ง
ได้ค่ะ
เอาสายคือดีเนี่ยแปลงแน่น สายมันลึกไป มันลึกไปค่ะมันลึกไป
ถ้าใส่ส้นสูงก็พอดี
หัวใจจะวายไม่ค่ะอันตรงนมอ่ะ
แม่
มันดึงได้อีก
เคยนั่นแหละมันลึกไป
ซื้อไปใส่เกียร์ถ่ายรูป
แมน
ก็ส่งไปอยู่พอดี
เอาแม่ใส่แม่
แล้วมาใส่
เอาใครจะเอา มันต้องใส่กับหมวกขอถุงใส่เสื้อผ้าหน่อยค่ะ หุ่น
ผม
เอาแบบนั้นล่ะผมไม่ ใครบอกไม่ได้
พี่สามีละ เอา พี่มาว่าไงนี่
ผมไม่ได้มีคือจะไอ้นุ่มล็อกเกอร์
ตัวว่าอ๋อ ไอ้หนุ่มพี่หอมเบอร์
ขอถุงใหญ่กว่านี้ได้ไหมครับเสื้อมันใส่ไม่หมด
อ๋อได้จ้ะ ใส่สองถุงก็ได้ ได้
ค่ะ เอาถุงใหญ่ให้เนี่ย
เดี๋ยวตุ้งไง
หมวกอ๋อยคือที่เลือกใบน้อยเนี่ยมันได้เหรอมันเข้ากันเหรอ
เบิ้งสติเลือกให้
เออไปพี่หยกเลือกให้ อะไรมาหอดกับจัดพอบค่ะ จัดเลยเต้าอยู่ใส่ชุดแบบไหนก็สวย เขาเป็นคนข้างไข่อัน ทะเลไหม
ไปขี่มา
ไม่มันเข้ากับผมรางไง
งงมาก งงจริง
ไม่นี่ต้องเอาสี
ไปขี่มา
เออเนี่ยฟิลนี่ได้
แบบนี้ก็น่ารัก
จ่ายตังค่ะ
คนก็อยู่สวยอยู่เลย
เท่าไหร่คะชุดนี้ หมวกด้วยค่ะ
อันนี้ดูด้วย
400
อันไหนดีกว่าพี่แนน
เป็น450เหรอคะ
ก็มี
400ถ้วน
ใจดีจัง
<laughs> พาลูกมาเที่ยวแล้วไหนๆเขาชอบก็จัดให้เขาไปเลยค่ะ
พี่หยกถ่ายรูปให้
ขอบคุณค่ะ
พี่หยก
เอาล่ะงามแล้ว มันจะเห็นเสื้อในนั้นน่ะ
ก็นั่นแหละก็ต้องเห็นดู
พอแล้วอย่าดึงขึ้นสูง มูรีหอยไว้แต่ สวยน่ารักยูกิ โอ้ไม่ได้ทากันแดดมานะหนูอย่าไปสัมบานแดดมากนะคะ
งั้นกล้องนี้
อยากได้หมวก สักใบสิ จะได้จ่ายทีเดียวเลือกเลย
หนูก็มีความรู้สึกว่าอยากได้หมวก
ยกของแมวสีนี่ได้ปะยก สีขาวเนี่ย อ๋อ บางไม่เอาเหรอลูก
อุ้ยเอาแว่นนะ
เอาฉันคือบ่คือมูแบบเนี่ย
แม่ก็ต้องทั่วจีนนี่แหละ
สีไหนอ่ะ เอานี้ดีกว่าถ้าอย่างนั้น
มันสีไม่เหมือนกันจริงๆหรอ
ได้ไหมอันเนี้ยอันนี้ได้สีชมพู ใช่
ทำไมขอสุกฮะ
เท่าไหร่คะหมวก
สีดำ
เดี๋ยวให้เด็กๆเลือกก่อน ให้เด็กๆเลือกหมวกก่อน กีมันต้องมีแว่นอีกคุณน่ะ หมูลูกสาวหมูเจ้าเบิ่งดู
ไม่ มันเหมือนกันไหม
<laughs> เออเอาไปเปลี่ยนเนี่ยนมโคกน่ะใส่ด้านแว่นอันเก่า โอ้ยเจ้าเต้าชัด ลูกชายผู้ใดมารอเถอะ
ได้ไหม
เล่าสิว่า กูบลาบเพราะว่าอันมึงมึนไรบาง <laughs> เอาไม่ใช่เนี่ย
มันหยาบนี่คือว่า
ฮะ
ใช่ค่ะเบื้องเนี่ย
มาดามมาก
เออไม่ยังอีก
<laughs>
โอ้
เออ
แซงลุงนะ นี่แม่เบิ้ง ป้าจนบังกระจกเลย
เอ็นดูเด็กหน่อย
เอ๊ะนั่นเด็
ได้อยู่แต่เวลาถ่ายห้ามก้มมันจะเห็นร่องนม
เออก็
เออนั่นแหละประมาณนี้ได้
เอาแม่ว่าไม่เห็นอะไรสีไม่เห็นเลย
จงใจมันวะ
ที่ต้องขึ้นไปขายกัน ผลไม้ก่อน
ฮะ
ที่คนไปขาย โอ้ยจะเด็กกันเลย
อะไรถ้าเกือบแต่
อาจจะเต้าเหมือนอยู่ชายแดนเลย <laughs> ถือปืนได้เลยนั่นแหละ
นี่ยังมีเข็มขัด
เอาแม่
เข็มขัดจังไหนเขาไม่ใส่เข็มขัดชุดจังสิ
ใช่มันจะเป็นแบบโล่งๆ
ใช่เขาเป็นชุดแบบ
แต่ปล่อยๆไปเลยค่ะพี่
เอาอัน
แม่ซื้อใส่เห็นไหม
เออเป็นวากวายเออสมัยจริง ที่ขายค่ะ
แม่ของหนูเอาอันนี้ด้วย